อ้าวมันเพิ่นขายยังไงซะนะ
บ่กินบ่เป็น
เอา ว่าเออโอเคโอ้ขอบคุณครับ ที่บาทพี่น้องแต่มันได้โตใหญ่เนาะ
แมน
เอาสองอันสองไม้สองไม้ก็กินบ่หมดแล้ว
บ่ค่อยมีฮะก็มีมื้อนี้
แม่นครับ เอาสองไม้เด้อพี่น้อง เอาเอาอันนี้เอาสองปลาน้ำโขงพี่น้อง โขงใหญ่เลย
แล้วก็ลงปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ไหน ปลาพี่น้องคอใหญ่พี่น้อง ปลาใหญ่ของแท้อะไรมันเอาไปแปะซะเนาะทำบักเท่าข่อยอยู่เงียนเลย มันเห็นหน่อไม้ทางเขาอดบ่ได้ <laughs> หน่อไม้ แล้วฝานมาให้แล้วเนาะ
บอกว่าหอยอีหยังกินบ่เป็น
หอยเด้อ
หอยเด้อกินบ่เอาดอก
อืม รถ ว่าเป็นกับบ่คันได้เคยกินจักเที่ยคือกัน
กินไม่เป็น หอยเด้อแล้วพี่น้องหอยเดือหอยเดือพี่น้อง
เออ
คนผู้ไทย
คือไทยและหอย
เออผักสดๆพี่น้อง วังไก่พี่น้อง พระเจ้าขาย <laughs> ผูกขานอนไว้แบบนี้เลย เอาแบบสดๆไปขายกินเองเลย นี่บ่พี่น้องในเข่งน้อยเห็นบ่ เขาเจ้าก็ ให้เฮาเลือกเอารถเจ้าตัวใดไปเอาไปขายเองเลยพี่น้องสดๆสดของแท้สามมนพามาตลาดแลงพี่น้อง คนก็หลายหลาย
มือเลยเนาะ อืม ปาก
ตัวผักปังผักบุ้งไหม กินตำบักหุ่ง หมู หวายพี่น้อง หน่อไม้หลาย หมากอิหยังหมากอิหยังข้อยก็บ่
โค้บ่เพิ่นมายังมาข้อบ่เพิ่นมายัง
อันนี้หมากอิหยังครับ
มาข้อเดี๋ยวก็จะไปบ่ายกินกับเขาแล้วก็
บ่ กินได้บ่
ได้แม่น่ะ
โอ้กินกับข้าวบ่ผิดกินกับข้าวได้ใช่ไหม เออ เนื้อกองบักใหญ่พี่น้อง
น้องมันอยู่ไหนอ่ะเอาไปหมกไว้แล้ว
เป็ดพี่น้อง <laughs> อยากได้เงินโตเด้พี่น้อง <laughs> เป็ดพี่น้องปลูก ไว้ให้เลยสดๆ
ลำกินอย่าไปหามันเมื่อยเด้อ หลายๆจะเต็มถุง
อืม
น้ำยาน้ำนี่ปั่นตั้งแต่ย่ามใดนี่
ปั่นจะเดียวดิ
เห็ดหูหนู
ต้องเท่าไรก็สองพัน
ถุงปลาแดกหมกพริกพี่น้อง
สองพันเอาสองถุง
ข้าเฮายางมาพี่น้อง คนหลายนี่ช่วงแลง ช่วงแลงคนสิหลาย
บ่ได้หาเสือมันกับมันเป็นบ่แห้งนะ
เผ็ดแห้ง สมชื่อบักเผ็ดนะเนาะ
เพชรจะมาคอยทานบาซีมึงดูระบอกข่อย
<laughs> เอาเขาแล้วก็เว้าถูกเนาะ
สิบสี่
เออ
ประเด็ก
เออมีอะไร
เอออาแม่แล้วก็เว้าถูกเดี๋ยวว่าซิมเบิ่งยังสิรู้เนาะ <laughs> บ่ซิมบ่รู้เด้บัดนี้ เออ มึงเฮ็ดคุณแม่หลาย กล่องเลยว้าดพวกนั้นพี่น้อง
แต่ของธรรมชาติ
ธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติคุณแม่ว่า ผักสดมีชุด ชุดซื้อไปออมเนาะแม่เนาะ มีครบหมดเลยเทั้งอันผักอีเลือดทั้งหอยปลาป่าแม่น้ำโขงเนาะพี่น้อง ปลาน้ำโขงพี่น้อง โขงไงเลย
ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ไหน ปลาพี่น้องคอใหญ่พี่น้อง ปลาใหญ่ของแท้อะไรมันเอาไปแปะซะเนาะ ผักเกษตร มากระถิน มีทั้งอ่อนทั้งกินพอดีกิน
นั่นบอกแซ่บ
อืมใส่ตำเนาะ
เอาโยนใส่รถ
ตำแล้วก็โยนใส่เลยนะ <laughs> น้ำน้ำแม่เนาะเออ เออยังอีก อืมปีนงามเหมือนกันไปเนาะ เขียด อืมอันนี้มัน เขียดน้อยไปเนาะ แมงกินนู่นสดๆเลย
ตลอดให้ได้สามพันเด้อ
เป็นๆอยู่เลยเนี่ยผักหวาน เนี่ยแมงแข้งก็มีแม่ มันเป็นไม้เลย แมงแข้งมันใส่ไม้ไป กระเจียวพี่น้องเอ้ย ลายมะม่วงสุกกัก ดอกกระเจียว ลวกกินกับป่น สุกพอดีเหลียงเลย แล้วมีหอด แล้วมีหอดปลาหมึกหน่อยขายพี่น้อง ปลาหมึกใส่อันนี้ไว้ให้เลย หอยปลาพี่น้อง เอามันเพิ่นขายยังไงซะนะ
บ่
เอา เอาโอเคโอ้ขอบคุณครับ เอาเอาให้ใครเนี่ย เอาปอมากานล่ะ เออ
ห้าห้อยเด้อค่ะเด้อ
เออเอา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 คอยเอาไปผัด
เบิ้งขอจับเบิ้งดูสาวพัน
ได้ได้เลือก
เออ อันเท่าไรเนี่ย เก้าพันเด้อพี่น้องเด้อ
สี่สิบบาท
นี่สี่สิบบาทพี่น้องแต่มันได้โตใหญ่เนาะ
แมน
เอาสองอันสองไม้สองไม้ก็กินว่าหมดแล้ว
บ่ค่อยมีฮะก็มีมื้อนี้
แม่นครับ เอาสองไม้เด้อพี่น้อง เอาเอาอันนี้เอาสองไม้นี่แหละ เอาไปผัดเผ็ดใบกะเพรา <laughs> เออขอทายได้เลยแย่ ย่างบัดนี้ ไปผมเที่ยว ครับ
เออคือจะไปลงข้างนอกอันนี้
น้ำหวาน เออพี่น้องคนหลายไปพี่น้อง <laughs> ครับเอาขายดีๆเด้อที่เรือน่ะได้ สองพ่วงพี่น้อง <laughs> เอาไปผัดมาเลี้ยง เขียดบ่อึดเนาะ พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็ใส่ไงขึ้นมาเนี่ยอันนั้นใส่พอดีแม่ณเดชน์เนาะ <laughs> คุณแม่เรามาขายขนม
อะไรน่ะ
พัน
เบิ่งเงิน
<laughs> ซอยเล่าพี่น้อง
ยังไง
ซื้อน้ำแม่ไปแกงนี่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 
แม่ณเดชน์ผู้เล่าเอา
ไปกิโล
ข้างโคกไม้น้องม่วนวันเนี่ย
เอามาบัดนี้ฮะ
พอดีงามเลยพี่น้องว่าซ้ำไก่ตัวของข่อยอยู่เฮียนเลยพี่น้องซ้ำบักเท่าข่อยอยู่เฮียนเลย ไปพี่น้องย่างต่อ โอ้นี่น้ำพี่น้องมา นี่แหละอันเพิ่นขายดีบัดพี่น้องมาบ่ แม่นหมดละพี่น้องนี่สิเลือเอานะมานะ ให้ละโอ้ยให้ขั้นไปแล้วบัดนี้แม่เจ้าน้ำยัง
น้ำมะพร้าวทงเท่าไหร่
น้ำมะพร้าวนะพี่น้อง อะไรก็
สิบพันกีบเก้าบาท
สิบพันเก้าบาทพี่น้อง น้ำมะพร้าวนะพี่น้องพี่น้องมาเลี้ยวมันข้าวปุ้นพี่น้อง <laughs> มันสุดท้ายมันสิออกได้ข้าวปุ้นบัดนี้ไปตับเนาะ แดดร้อนๆต่ำก็ลองเบิ่ง ไปเข้านะครับสิ่งที่เพิ่นตามหาพี่น้อง มาอยู่ทางออกพอดีเลย ของหวานพี่น้อง
สี่ถุง
เออเอาจากตรง อันแบบถั่วดำมีโอมนหาถั่วดำไม่พอนะ
มีถั่วดำ
อ๋อถั่วดำมันมีติละ
แม่น
เออ
ต้มมันแข็ง
เอออันเอาคือขี้มูกไอ้คอยในนึงเลี้ยงนั่น
ยางนี่มันยังไงกล้วยบะนี่
อืมแซ่บคือกันเออนี่แหละแซ่บ ถั่วเหลืองฮอดเฮียนแล้วลูกสาวกกไข่เนี่ยพี่น้องนะอันนี้ก็ลูกสาวกกไข่เพิ่นมาเล่นน้ำลูกเซียวน้องม่อนลูกลูกนั่งหมอกนั่นล่ะเนาะ
แม่นจ้า
เอออันอันบ่อยากหัวเพิ่นว่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อิหยังก็แม่
ไดเสาร์
เออ
มันบ่แม่นไดเสาร์เด้
เพิ่นเน้นกระป๋อมพี่น้องเพิ่นว่า
ได้สุด
ไดโนเสาร์เพิ่นว่า ที่อยากกันว่าดึกแกะเพิ่นว่า
แหน่
เดี๋ยวเพิ่นน่ะบ่ย้านหยังเป็นเดี๋ยวมึงเนี่ย เออ อันของได้อิหยังแน่ละบาทเนี่ยขนมมากกับเพื่อลูกหลานเนี่ยพี่น้องลูกหลานมาเล่นก็ได้กิน อืม
ไม่พี่ช่างซื้อแต่น้ำไม้ไปซื้อน้ำไม้ก็เขาปุ้นเก้าบาทไง
อืม
นี่พี่น้องก้อนเลือด
อืมก้อนเลือดอัน
แค่นี้แหละ
ก้อนเลือดนี่หยัง
นี่ครับ เลือดงัวเลือดงัวเอาไปต้ม
กินยังไงมันก้อนเลือดนะ ต้ม
ไปกินกับข้าว
เออสั่งหมักเนี่ยของจีนเนาะเจ้าก็ได้
ซื้อไว้
อืมแล้วก็ได้น้ำมากก็ให้ลูกสาวโกกินนั่นก็ลุงไข่ว่าไปเกียกน้ำมาได้ไหนมาเนี่ย เออ นี่เด็กนี่ลุงเขาได้นี่มาสู้เจ้ากินเลย
เออกระปอม
กระป๋อม หายากเด้อ
เห็นอะไรกินเออ
ว่าพัดเพชรหน่อยก้อยแล้วเนาะลุงเออ
ให้ก้อยเห็นเป็นเป็นได้
เออสิก้อยครับ
เออไอ้ลุงเปิ้นก้อยสังก็เฮ็ดว่าเป็นเลย
ดังไฟรถแล้วจ้ะ
บักม่วงมันต้องมีม่วงสมเนี่ย
เออมาห่วงสองก้อยตายลูกกู
กันก้อย เออ
โดดลงเพียงลูกเก็บ
นี่แล้วแม่นเอาไปเก็บไว้ดูลุงเอาสั่นกระป๋อมพี่น้อง เออแล้วก็ เออแล้วก็อีหยังนี่นั่นนั่นชุดแนวเกี่ยงหน่อไม้เพิ่นพี่น้อง ก็ปุ้น
มากระติน
มื้อนี้สองรอบเด้อแต่รีวิวแค่รอบที่สองซื้อมื้อเช้านี่เพิ่นก็ไปจ่ายมาจักเนื้อจักหยังมื้อเช้านี่ก็ได้ นั่งม้วนนี่กับตลาดนี่เป็นของคู่กัน <laughs> ถ้าละมื้อนี่เบ้ย
เอ้าเข้าใจกับหากินบ่เป็นนะเห็นไหม
เขาว่าไล่จ่ายหลายก็ไล่ได้ <laughs> น้องม่นเนี่ย
ติดหนี่เอาพี่น้องบ้านเขาเองเขาบ่มีเขาก็ติดเอาได้ซื้อเป็นพวกสิ้นพวกปลาน่ะ
เออ มึงเน่มึงหลานข่อยพี่น้องขนมนี่มันคือที่มากคักถือบ่ว่างเลยขนมอิหยังก็มันซื้อมันนะ
อ๋อเอากระดาษออกให้น้องนี่ก็ลูก
เออเอากระดาษเอาให้เพื่อนแน่นนั่นหอม ก็ได้ทำเนี่ยนะแม่เนาะอันเจ้าซื้อมาอันนี่นะ ลูกเจ้ากับเจ้าไปเรียนทางไหนบุญลุงเอาไปเมียน
เบิ้ลแม่นเออ
เอาคือว่าให้ลุงเอาไปเมียนเจ้าไปถือมายังมันเนี่ย
เอาบ่เฮ็ดบัดนี้
โอ
มันสิเน่าได้เผื่อห้อยแม้ลงนะ
ยเออไปไปให้ลุง เออไปไปเอาให้ลุงไปไว้เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
น้ำใส่ถุง
อันนั้นน้องม่วนได้ยังไปแกง
อะไรอ่ะ
ตัวสิแกงตอนนี้เรียกว่าอันแกงเฮ็ดเจ้าเฮ็ดหูหนูหน่อไม้เจ้า
โอ้แมลงกินข้าวแรงแรง
มาแรงเอาต้มไว้ก่อนเนาะ
แม่นพี่น้อง
เออเอา
มากินข้าวยามนี่กินข้าวแรงซื้อมาเฮ็ดกับข้าวแรง
เอาท่าน เออเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนลาคลิปไว้เนี่ยครับ บีพี่น้อง <laughs>